ในข้อนี้นะครับเราจะมาหารากที่สองของหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ก่อนนะครับตัวนี้หนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะครับถอดรากที่สองเราจะมาเริ่มจากตรงไหนดี เราจะเริ่มจากหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ตัวนี้นะครับสามารถแยกไปเลยได้บ้างอะไรที่ คูณกันแล้วได้หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ สองตัวที่คูณกันแล้วได้หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ก็มีสิบสองนะครับใช่ไหมสิบสอง สิบสอง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะครับตัวนี้ถ้าเรานำมาถอดรากที่สอง รากที่สองของหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ตัวนี้นะครับ ก็จะได้เท่าไหร่นะครับมีสองตัวเอาออกมาหนึ่งตัวก็จะเหลือสิบสอง นะครับอันนี้เป็นตัวแรก เรามาดูในข้อต่อไปนะครับนะฮะโอเคนะครับข้อนี้ เรามาดูใน ข้อย่อยต่อไปลบหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะครับตรงนี้ลบหนึ่งร้อย square root ของหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ อ่า ลบ ลบของ square root หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ก็จะเท่ากับเท่าไหร่นะครับเท่ากับลบ square root รากที่สองของสิบสองใช่ไหมครับข้างในแยกกันได้เป็นแยกตัวประกอบมาเป็นสิบสองคูณสิบสอง นะครับ ได้เป็นลบเท่าไหร่นะครับ ลบสิบสองใช่ไหมครับมีสองตัวถอดออกมาหนึ่งตัวก็ได้ สิบสองมา มาคูณกับเครื่องหมายลบข้างหน้าก็เป็นลบสิบสองอันนี้โอเคนะครับ ต่อไปนะครับเราจะหา รากที่สองนะครับของลบ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะครับ ในหัวข้อนี้เราก็จะดูว่าลบหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เนี่ยมันเกิดจากอะไรนะครับหนึ่งลบหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เนี่ยเกิดจากสิบสองคูณสิบสองอันนี้ได้อันนี้สิบสองคูณสิบสองนี่ได้หนึ่งร้อยสี่สิบสี่แสดงว่าจะต้องมีตัวใดตัวหนึ่งเป็นเครื่องหมายใช่ไหมครับเป็นเครื่องหมายลบถึงจะได้เป็นลบหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราถอดรากที่สอง ของลบหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เนี่ย นะครับ ตรงนี้ ตัวเป็นตัวเดียวกันมีเครื่องหมายเป็นลบตัวหนึ่งถอดได้ไหมครับถอดไม่ได้เพราะฉะนั้นเมื่อถอดไม่ได้เราก็จะสรุปทันทีว่าเราก็จะสรุปได้ทันทีว่า รากที่สองของลบหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เนี่ยเป็นจำนวน อะไรนะครับจำนวนอะไรครับที่ถอดไม่ได้ก็เป็นจำนวนอัตตกยะนะครับ นะครับโอเคนะครับ เป็นจำนวนอัตตกยะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าในจำนวนตัวเลขเดียวกันแต่เครื่องหมายนี่ต่างกันนะครับอยู่ต่างที่กัน ก็บางตัวก็ถอดได้บางตัวก็ถอดไม่ได้และก็ให้ความหมายคนละแบบ นะครับสังเกตให้ดีนะครับ อย่าสับสนนะครับโอเคนะครับ